วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงหนุ่มทนงเพชรหนุ่มน้อยอายุสิบห้าปีจากจังหวัดสงขลา กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คืองาเพชรช้างไทยยิมอายุยี่สิบห้าปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ ภาคใต้เจอกันบ้านพี่เมืองน้องนะครับระหว่างสงขลากับนครศรีธรรมราช หนุ่มทนงนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรชกมาสามสิบสองครั้งชนะยี่สิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดไม่มีเสมอนะครับ ส่วนงาเพชรนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรชกมาห้าสิบสองครั้งชนะสามสิบสี่แพ้สิบแปดไม่มีเสมอนะครับมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอมากันมาก่อนนะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ ความสูงต่างกันแค่เซนเดียวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนอายุที่ห่างกันสิบปีเลยนะครับ ตอนงาเพชรชกมวยนี้ เริ่มชกมวยหนุ่มทนงยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้หนุ่มทนงฟอร์มสด ช่วงนี้นะครับชนะมาสามไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับ มาดูว่าวันนี้จะใช้ความสดบทความเก๋าของ งาเพชรได้หรือเปล่าครับ ประสบการณ์มวยดีกว่านะครับงาเพชร แต่ฟอร์มสดนี่ต้องเป็นหนุ่มทนงนะครับ กำลังห้าวนะครับสิบห้าปี ก็กำลังละมวยกันอยู่นะครับ มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการบอกว่ามีน้ำใจนักกีฬาห้าม ซ้ำนะครับ ล้มก็ห้ามซ้ำมาดูยกที่หนึ่งกันเลย ยังสู้กันอยู่กลางเวทีกรรมการบอกว่าดูกันนานไปชกได้แล้วนะครับ มวยไทยขึ้นมาก็ดูเชิงกันก่อนครับเตะปอมเปาะแปะๆกันไปก่อนนะครับ ถ้าเจอกับฝรั่งฝรั่งเขาไล่ตั้งแต่ ยกแรกเลยนะครับ ยังยึกกันอยู่ยึกกันอยู่เอา หนุ่มทนงก็เตะไป งาเพชรก็ยับไป ยังดูเชิงกันอยู่ยังเก่งๆกันอยู่นะครับ ยับไปข้างหนึ่งงาเพชร หนุ่มทนงก็รอสวนอยู่นะครับมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายว้าวงาเพชรเอาแรงๆมาแล้วครับเจาะยางมาก่อนเลยงาเพชรไม่ปอแปะแล้วนะครับ หนุ่มทนงยับไปเตะต่างคนต่างเตะแรกเตะกันเลยเริ่มออกอาวุธกันแล้วนะครับ ไม่ต้อง งาเพชรเตะวืดโดนหนุ่มทนงเตะสวน ยังดูเชิงกันยังดูเก่งๆกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างยึก ยึกไปยึกมาอยู่ งาเพชรก็พยายามจะขยับเข้าไปทีละนิดอยู่นะครับหนุ่มทนงยับไป หนุ่มทนงเตะไปโอ้ต่างคนต่างเตะแลกเตะกันเลยนะครับ งาเพชรจะไป อืม เตะจะยางไปเรื่อยอยู่ครับงาเพชร แต่หนุ่มทนงก็ ไม่บอกว่าไม่เป็นไรเข้ามาเลยเตะมาเลยนะครับ ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ หนุ่มทนงยับไป งาเพชรก็ยับคืนเหมือนกันเอาต่างคนต่างเตะเอาแลกเตะกันเลยโอ้ เด็กคนละสองแข้งอยู่นะครับ เจาะยางไปงาเพชร หนุ่มทนงก็ยึกยึกยึกใส่กันโอ้เตะโดนปลายคางเลยนะครับโดนเฉียดเฉียดไปสุดอยู่นะครับงาเพชรสุดเลยโอ้สัญญาณเตือนแล้วนะงาเพชร ลูกเตะของหนุ่มทนงนี่เร็วมากนะครับใส่ปลายคางเลย หนุ่มทนงเตะมาอีกครั้งงาเพชรก็เจาะยางขึ้น ยับยับระวนลงไปหนุ่มทนง งาเพชรขยับเข้าไป ความเก่าจะช่วยได้หรือเปล่าวันนี้หนุ่มงาเพชรหนุ่มทนงเตะไปอ๋อ ต่างคนต่างเตะนะครับแรกเตะงาเพชรก็เตะขึ้น หมดยกที่หนึ่งนะครับ ยังคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับ ว่าต่อกันยกที่สองนะครับกรรมการเช็ดนวมเช็ดนายก่อนนะครับ เอาลุยยกที่สอง กรรมการบอกชกกันได้แล้วไม่ดูกันนานนะครับ ยังจ้องกันอยู่ยังจ้องกันอยู่เอองาเพชรเตะวืดไป หนุ่มทงก็เตะไปมาเอาเงางาเพชรมาสวนมา ดันกันอยู่นะครับ เป็นงาเพชรขยับเข้าไปทีละนิดอยู่ครับ ยังยึกยักยึกยักกันอยู่ งาเพชรก็ยึกเข้าไป หนุ่มทนงเตะมา งาเพชรก็เตะขึ้น หนุ่มทนงถีบไว้แทงเข้ามา งาเพชรก็มาสวนไปเตะวืดไปโดนเตะสวนเลยโอ้หลวมไปก็โดนสวนเลยงาเพชร หนุ่มทนงหมัดเข้าไปเอาต่างคนต่างแทงเขาหาจังหวะแทงเขาอยู่กรรมการแยกมา ยังแทงเขาไม่ชัดเจนนะครับ หนุ่มทนงยับไปหนุ่มทนงทีบเลยยึกยักไปยึกยักมาทีบเลย งาเพชรว่าถีบมาเลยไม่เป็นไรกำลังขยับเข้าไปโยงาเพชรเตะไป เตะดวงกระจับ ขอโทษขอไปกันนะครับ หนุ่มทนงเตะไป งาเพชรเตะคืนเหมือนกันจะยิงหมัดแต่ถอยไปเลยเตะเลยนะครับหนุ่มทนงหมัดทุบมา งาเพชรขยับเข้าไปขยับเข้าไป หนุ่มทนงแทงเขาเลยโอ้งาเพชรก็แทงเขาขึ้นเหมือนกันล็อก ขวางหน้าไว้เยอะมาแทงเขากรรมการแยกมา ได้เขาคนละดอกอยู่นะครับ งาเพชรหมัดปืดไป ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่นะครับยังยึกกันอยู่งาเพชรเตะวืดนะครับ หนุ่มทนงเตะมาโอ้งาเพชรก็เตะสวนคืนเหมือนกันอยู่ ยังค่อยๆออกอาวุธกันอยู่นะครับ ทำยึกทำท่าจะเตะนี่หนุ่มทนงเตะเลยไม่ต้องยึกเลยนะครับจะเตะไม่เตะโดนหนุ่มทนงเตะสวนเลย อย่างยับยับงาเพชรถีบไปโอ้หนุ่มทนงเตะก้านคอเลยนะครับ ยังโดนกาดอยู่ หนุ่มทนงถีบไป งาเพชรใครจะเข้าไป หนุ่มทนงถีบ เอามาทุบระบนออกไป งาเพชรก็ต้อนไปอยู่ยังต้อนไปโอ้โหหนดแต่อีกครั้งหนึ่งเกือบโดน ไปคางเลยนะครับยังโดนกาดอยู่ยังโดนกาดอยู่นะครับ สัญญาณเตือนงาเพชรแล้วงาเพชรทำไงจะเข้าไปก็กลัวโดนแช่งอยู่นะครับโอ้ หนุ่มทนงก็ฮุบไป งาเพชรเตะมาหนุ่มทนงเตะขึ้นเหมือนกัน หมดยกที่สองนะครับ หนุ่มทนงนี่หมายก้านคอ เต็มๆหลายครั้งแล้วนะครับยังโดนกาดอยู่ ว่าตอนยกที่สามนะครับ กรรมการก็เตรียมพร้อมให้ก่อนอ้าวพร้อมแล้วลุยยกที่สาม โอ้เตะกับหมัดแรกกันเลย เปิดมา งาเพชรกับหมัดสวนเลยนะครับ หนุ่มทนงเตะมา งาเพชรพยายามยิงหมัดหนุ่มงาเพชรเตะไป พยายามจะใช้หมัดจุดนะครับงาเพชร อ้าวยับยับเข้าไปหนุ่มทนงเตะไปหนุ่มทนงเตะสวนมางาเพชรเตะขึ้นอ้าวต่างคนต่างเตะ อย่างหาจังหวะเอาหมัดวืดไปนะครับเอากอดคอได้แทงเขาไปงาเพชรแทงเขาแทงเขาอ้าว หนุ่มทนงขวางหน้าไว้กดคอไว้อ้าวกดคอไม่แทงเขากรรมการแยกมานะครับ โอ้มือนี้แข็งแกร่งแล้วสิบห้าปีนี่กดคอจะลงจะแทงเขาไม่ได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่สำเร็จ งาเพชรขยับเข้าไปหนุ่มทนงเตะมาจับขาได้เอาเตะขึ้นเอากอดคอได้แทงเขา เอา กรรมการแยกมา งาเพชรขยับเข้าไปหนุ่มทนงถีบไว้ หนุ่มทนงหมัดทุบแล้ววนออกไป หนุ่มทนงเตะไปงาเพชรก็เตะขึ้นเหมือนกัน ยังยึกกันอยู่ ยังยึกกันอยู่ งาเพชรนี่เขาใกล้ก็โดนแข้งอยู่นะครับ แต่ยังยิงหมัดไม่เข้าเป้าเลยงาเพชรเจาะยางไป หนุ่มทนงยับยับก็เตะไปโอ้ งาเพชรขยับไป หนุ่มทนงฮุบเราวนออกไปฮุบหมัดฮุบเราวนออกไปใช้หมัดยับฮุบรบกวนอยู่หมัดยับหมัดฮุบรบกวนอยู่นะครับ งาเพชรหมัดเข้าลำตัว งาเพชรหมัดคว่ำไป หนุ่มทนงก็ฮุบเราวนออกไปอยู่นะครับงาเพชรหมัดเพื่อไปอยู่หนุ่มทนงเตะสวนเลยนะครับ หนุ่มทนงยับยับไว้เอาหนุ่ม กอดคอหาจังหวะแทงเขาอ่อนแทงไม่ได้กรรมการแยกมา หนุ่มทนงนี่ใช้จังหวะเตะแล้ววนนะครับ งาเพชรนี่หาจังหวะยิงหมัดอยู่ หนุ่มทนงเตะมาเอาจับขาได้เตะขึ้นเหมือนกันเอากอดคอได้เวียงล้มลงไปเลยนะครับโอ้งาเพชรนี่ โดนจับทุ่มลงไปลุกขึ้นมาใหม่เดินลุยไหมงาเพชรลุยไหม หนุ่มทนงก็วนซ้ายวนขวาไปก็ใช้หมัดแล้วก็เตะรบกวนไว้อยู่นะครับ เอางาเพชรหมัดเข้าลำตัว หมัดของงาเพชรยังใช้ ยังไม่ได้เต็มผลเต็มที่เอางาเพชรเตะไปหนุ่มทนงเตะขึ้นมาเหมือนกัน งาเพชรเตะเบือด ทีไว้หนุ่มทนงทีไว้งาเพชรขยับครับหนุ่มทนงหมัดสองมาเตะมาเอางาเพชรก็แทงเขาไปเอากดคอลงโอ้ กดคอลงยังจะแทงเขายังแทงไม่ได้ จะยัดเข่าใส่หน้านะครับ โอ้มือแข็งแกร่งมากนะครับ กดคอเลยเอางาเพชรจะแก้ยังไงหนุ่มทนงเตะไปงาเพชรมันสองข้างหน้า แต่ยังไม่โดนเต็มๆเท่าไหร่นะครับหนุ่มทนงหมัดเข้าลำตัวคืนเหมือนกันเอางาเพชรเหมือนจะหมดแรงนะครับ เตะปอๆอยู่ หนุ่มทนงหมัดข้างหน้า ถือไว้หมดยกที่สามนะครับ หมดยกที่สามก็มาว่าต่อกันในยกที่สี่ทีมงานก็แก้ทางมวยให้ไปก่อนนะครับ ยังเหลืออีกสองยกอยู่ให้แก้ตัวนะครับ ยังออกอาวุธกันได้เรื่อยๆยังไม่ แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ กรรมการเรียกมาแล้วนะครับกรรมการบอกเลี้ยงพอแล้วพอแล้วนะครับ ชนะชนวนมาก่อน ลุยต่อยกที่สี่เลยนะครับ หนุ่มทองเตะไปเอางาเพชรกับมัดมาเตะมาเอามัดมาเตะมาเหมือนกัน งาเพชร หนุ่มทองฟันศอกเข้าไปเอากอดคอได้ หาจังหวะแทงเขาโอ้แทงเขาไม่ได้หนุ่มทนงกั้นไว้นะไม่แทงเขานะครับ งาเพชรลุยไหม ขยึกเข้าไป หนุ่มทนงก็วนไปเรื่อยเตะมาโอ้ลูกเตะของหนุ่มทนงมีน้ำหนักกว่าแล้วตอนนี้จับไว้แล้วก็ วนลงไปนะครับถีบไว้ งาเพชรจะหาจังหวะยิงหมัดจนครับยังไม่เข้าเป้ายังโอ้โดนถีบแล้วกอดคอล็อกไว้ข้างนึงโอ้ มวยเข่าแทงเขาไม่ได้เลยนะครับงาเพชรวันนี้ยังใช้หมัดกับเขาไม่ชัดเจนเลยนะครับ หนุ่มทนงยับแล้วก็โอ้หมัดเข้าลำตัวหนุ่มทนง งาเพชรก็โอ้กดคอลงแทงเขาเลยนะครับโอ้กดคอลงแทงเขาเลยยังไม่เข้าเต็มเต็มเท่าไหร่นะครับ โอ้งาเพชรนี้ เริ่มอ่อนแล้วนะครับ อ่อนซ้อมอยู่นะครับหมุนทนงเตะมา ทีไว้ งาเพชรเข้าไปทำอะไรงาเพชรเดินเข้าไปโดนหมัดทุบรบกวน หนุ่มนงทีไว้มาเพชรมันสองเข้าไป แต่ยังไม่เข้าหน้าเท่าไหร่นะครับหนุ่มทงยับยับยับไว้นะยับแล้วก็วนออกไปนะครับทีบเลยโอ้งาเพชรเตะคืนเหมือนกัน เตะโดนกระจับครับขอโทษขอไปกันไม่มีอะไร งาเพชรขยับเข้าไป หนุ่มทงเตะมางาเพชรหมัดวืดไป หนุ่มทงเตะอ้าวกอดไว้เลยนะครับเตะแล้วกอดไว้เลย ล็อกแน่นเลยทำให้งาเพชรแทงเขานะครับ งาเพชรนี่หมัดกับเขายังไม่ได้ผลเท่าไหร่โอ้โดนถีบล้มไปเลยงาเพชร เดินบุกมาไหมงาเพชรหมัดสาวเข้าไป ถีบไป หนุ่มทนงก็หมัดสวนมาเตะมาเหมือนกันได้คนละชุด ดูเหมือนงาเพชรจะไม่ ได้ผลเท่าไหร่หมัดนะครับเริ่มอ่อนแรงแล้ว เข้าไปก็โดนแข้งของหนุ่มทนงอยู่นะครับหนุ่มทนงเตะไปงาเพชรก็เตะจองจางคืนโอ้โดดเตะโชว์เลย งาเพชรก็เตะเจายางเหมือนกันงาเพชรเจายาง โอ้น้ำหนักเตะแทบจะ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ หนุ่มทนงมันสองเข้ามา กอดคอไว้เลยนะครับตอนนี้หนุ่มทนงจะเริ่มโชว์แล้วครับรู้ว่า งาเพชร ไม่มีน้ำหนักหมัดแล้วนะครับกรรมการแยกมามากันไหม หนุ่มทนงหมัดเข้าลำตัวทีไว้อ๋องาเพชรเข้าทำอะไรยังไม่ได้เลยตอนนี้ หนุ่มทนงเตะสวนเลยเตะสวนอีกครั้งหนึ่งอ๋องาเพชรทำไง เดินเข้าไปโดนแข้งนะครับเดินเข้าไปแล้วหนุ่ม หนุ่มทนงนี่หมัดยับรบกวนอยู่นะครับ ทีไว้ หนุ่มทนงเตะมาเอาหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่ เหมือนยกนี้ เหมือนยกสี่นี่หนุ่มทนงจะทำได้ดีกว่านะครับ งาเพชรนี่เริ่มปอแป้ไป แรงเตะแทบจะบ่มีน้ำหนักมากเท่าไหร่แล้วนะครับมาว่าตอนยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้า กรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อนมาเลยกันไหม ยกสุดท้ายนะครับ มาดูว่างาเพชรจะแก้ยังไงนะครับโดนแช่งไหลหนุ่มทนงเตะไป งาเพชรเตะมาเหมือนกัน งาเพชรทุบไปเตะไปหนุ่มทนงก็เตะมาเหมือนกัน แต่ลูกหนักจะอยู่ทางหนุ่มทนงแล้วตอนนี้ งาเพชรเดินเข้ามาหนุ่มทนงแทงเขาไปเอา กอดคอล็อกไว้อยู่ กรรมการแยกมา งาเพชรเดินเข้าไป หนุ่มทนงถีบไว้ งาเพชรเจาะยางไว้เตะโดนกระจับ ขอโทษขออภัยกันนะครับ เริ่มผ่อนเกมกันไปบ้างแล้วหนุ่มทนงยับไว้เตะไปน้องเพชรก็เตะขึ้นเหมือนกัน หนุ่มทนงยับไว้ ฟันศอกโอ้ท่าฤาษีบทยานะโดดศอกเข้ามาเลย โดดฟันศอกดื้อเลย งาเพชรทำไงหนุ่มทนงถีบไว้ จะเข้าไปยิงบัตรนะยังง้างหมัดยังช้าอยู่นะหมัดยังช้าอยู่หนุ่มทนงจับไว้แล้วก็เตะเราก็วนลงไปเลยนะครับงาเพชรนี่ยังไม่ได้ยิงหมัดยัง หมัดยังค้างอยู่ ยังช้ากว่าหนุ่มทนงอยู่นะครับงาเพชรนะกดแทงเขาอ้าวเบี่ยงมา หนุ่มทนงแทงเขามาอ้าว แทงเขาไม่ชัดเจนแล้วกรรมการก็แยกมา ตอนนี้หนุ่มทนงโชว์แล้วนะครับถีบไว้เลยนะโดดถีบอีกครั้งหนึ่งโอ้ งาเพชรนี่ ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้หนุ่มทนง จับจับไว้โอ้ฟันศอกไปนะครับ โดดกระจับอีกครั้งหนึ่ง เริ่มผ่อนเกมกันแล้วนะครับตอนนี้ปลายยกแล้ว เตะไปโดดโอ้หนุ่มทนงโดดเตะเลยนะครับกดคอลงเอาแทงเขาได้ไหมไม่ได้นะโอ้จะกดคอลงแทงเขาชนะเลยนะครับ โชว์แล้วนะครับหนุ่มทนง งาเพชรนี่ไม่มีพิษสงอะไรโอ้หนุ่มทนงถีบเลยนะครับ งาเพชรแทบจะไม่มีพิษสงอะไรแล้วตอนนี้หนุ่มทนงสอนมวยไปแล้วนะครับ โอ้มวยเก๋าเกม ไม่พัฒนาตัวเองโดนเด็กสิบห้าสอนมวยแล้วตอนนี้ ผ่อนเกมกันแล้วนะครับ งาเพชรรู้ว่า สู้ไม่ได้แล้วน้องก็ไม่อยากทำแล้วนะครับ ผ่อนเกมกันขอโทษขออภัยกันนะครับอ่า งาเพชรนี้ ว่ารู้ว่าสู้ไม่ไหวก็ไม่อยากบุกแล้วครับ หนุ่มทนงก็เห็นพี่ไม่สู้ก็ไม่อยากทำเหมือนกันนะครับ ผ่อนเกมกันแล้วกรรมการก็บอกให้ชกอยู่ยังไม่จบเกมนะครับ หนุ่มทนงเตะไปจับขาได้ เพชรก็หมัดขึ้นเหมือนกันได้คนละชุดอยู่ คนหนึ่งเตะคนหนึ่งหมัด ได้ชุดสุดท้ายน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ จากนั้นก็ โอ้หมดยกนะครับจบเกมแล้วก็มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ความสดบทความเก๋าหรือเปล่าวันนี้นะครับ กรรมการก็รอดู คะแนนอยู่นะครับกรรมการข้างล่างรวบรวมคะแนนอยู่ ก็เป็นนั้นว่าหนุ่มทนงเพชรหนุ่มน้อยชนะคะแนนไปนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้งาเพชรก็แล้วกันนะครับ